ว้าวแจ๋วเลย ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อของ MC นะครับผมรุ่น C สี่ศูนย์สอง สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วสวยมาก ตัวนี้เป็นลายไม้ที่หลายๆท่านกำลังนิยมเล่นกันเลยนะครับผมนี่ รุ่นนี้มันจะมีอยู่หลายสีนะครับผมมันจะมีสีไม้ไม้ไม้ออกไม้ขาว แล้วก็สีเทาแล้วก็สีดำด้านมีทั้งหมดอ่ะสามสีตามในคลิปที่ผมลงไว้ให้ดูเลยอ่าแล้วก็มีเครื่องตั้งสายให้ในตัวด้วยสำหรับคนที่มือใหม่ๆนะครับผมสำหรับหา หากีตาร์เอาไว้ฝึกซ้อมเล่นหรือว่าจะเล่นในวงลงวงเล่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเค สีนุ่มมากผมชอบมากเลยตัวเนี้ย อีกอย่างราคามันไม่แพงมากจนเกินไป ตัวนี้ขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วคอก็ถือว่าโอเคมาตัวนี้มันมาสไตล์เคลือบด้านนะคอถือว่า touching ดีคอถือว่าโอเคไม่ไม่ไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับผม touching ผมจะตั้งอ่าผมจะแต่งไว้ให้แบบเล่นแบบนิ่มๆมือกันไปเลยคือซื้อของกลับที่ร้านไม่ต้องกังวลที่ว่าแบบซื้อไปแล้วห่างสายสูงเล่นแล้วปวดมืออันนั้นตัดปัญหาไปได้เลยนะครับผม การให้เรียบร้อยหมดเลยเพราะว่าผมก็เป็นช่างเหมือนกันโอเคถ้าอย่างไปซื้อที่บางร้านอ่ะเขาไม่ทำให้นะครับผมอันนี้ผมการันตีให้เลยถ้าเขาไม่ใช่ช่างหรือว่าไม่มีช่างอ่ะเขาจะไม่ ไม่แต่งทัชชิ่งให้คุณแน่นอนเพราะว่าซื้อไปต้องเอาไปทำที่ร้านอีกหมดอีก สามสี่ร้อย โอเคตัวเนี้ยมาดูหัวอันก่อนสวยมาก ลายไม้ลายไม้จะแตกต่างกันไปนะครับสีเทาแล้วก็สีไม้อ่อนแล้วก็สีดำด้านดำด้านมันจะไม่เห็นลายไม้นะครับผม นี่ ลูกบิดเป็นลูกบิดวินเทจสวยมากอ่า ตัวนี้มาสไตล์เคลือบด้านนะครับผมเสียงใช้ได้เลย ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับคนที่พร้อมโอนผมให้รวมส่งไปเลยราคานี้แต่ถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อะมัดจำปลายทางถ้าปลาย ทางหนึ่งร้อยห้าสิบที่เหลือก็จ่ายปลายทางก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้ผมเกรียนมันสั่งของเยอะมากอ่าแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็ค่อยว่ากันไปอีกทีแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสดๆของตัวนี้กันก่อน เสียงตัวนี้ที่ผมเล่นอ่ะผมจะเล่นต่อเข้ากับตู้แอมนะ อ่าอันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นต่อกับตู้แอม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆกันดู อ่าอันนี้ผมปิดแอมนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงกีตาร์เปล่าๆกันดู
ป๊าป๊าทำไมไม่เปิด
อ่าเนี่ยเสียงกีตาร์เปล่าแป๊บนึงแป๊บนึง
ป๊าป๊ารถได้ยัง ป๊า
อ่าเดี๋ยวมาต่อกันนี่เป็นเสียงสดๆนะครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูก่อน อ่า โอเคตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากเลย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทรายละเอียดแล้วก็ตามที่ผมลงไว้เลยตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมตัวนี้คุ้มค่ามากราคานี้มีจำนวนจำกัดนะครับผมสวยตัวนี้ โอเคสนใจทักแชทสั่งซื้อกันได้เลยว่าจะแอดไลน์เข้ามาแล้วก็ทักแชทมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมโอเคสหายดนตรีมิวสิกขอบคุณครับผม